เรามากันที่ Marine Drive พัฒนาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าน้องแซมเรียกร้องค่ะ แม่เมื่อไหร่จะพาไปกินไอ้ Smokee Biscuit อีก เพราะว่าคราวที่แล้วมาก็ร้านเขายังไม่เปิดเลยอดนะคะ เที่ยวนี้มา คนกำลังยืนมุง แต่เราจะเข้าไปจองพื้นที่ก่อน เราไปกันสามคนเราจะยืนบังให้หมดหน้าร้านเลย คนขายก็ตักขึ้นมาแล้วนะคะ ไนโตรเจนเหลว ใส่ในหม้อ ในกาเนี้ยเรียกผิดอีกแล้ว กาเนี้ยมันเป็นกาเก็บความร้อน เก็บน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะคะ ตักเข้าไป แล้วก็แกะ โอริโอ บิสกิต เอามือปิด ควันออกเลย อันนี้ที่ยืนยืนรอให้เขาทำอยู่แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ย ก็มีคนมายืนรอนะคะ แต่เขาว่าไม่กล้าเข้ามา เพราะเขาเห็นเราถ่ายคลิป เขากลัวติด บอกสบายละ เรารีบถ่ายเลย น้องแซมมายืนรอแล้วนะครับ อ้าปาก งำแบบท่าทางน้องจะติดใจมาก พูดอยู่นั่นแล้ว แม่เมื่อไหร่จะไปอีก
มูคโล
<laughs> พ่อก็ลุ้นกัน สังเกตปากพ่อนะครับ ลุ้นมาก
ลัมบ้าลัมบ้าดิแซม
รสชาติมันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวแม่จะลองชิมมั่งนะคะ โอ้ย มันเย็นน่ะ มันเหมือนกับเอาโอริโอไปแช่แข็งอ่ะ นั่น น้องขออีกอันหนึ่ง ขายอันละ ยี่สิบ รูปีนะคะ แปด บาท โอริโอห่อหนึ่งเนี่ย ราคา สิบ รูปี มี ห้า ชิ้นนะคะ เขาเอามาขายชิ้นละ ยี่สิบ รูปี กับการทำแบบนี้ ลูกค้ามีต่อเนื่องตลอด ต่อจากเราเนี่ยก็มีคนมารอ ขายดีตลอดนะคะ ตั้งแต่มายันเสร็จ ไป เสร็จจากร้านนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชิมร้านต่อไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่มาเนี่ยมาตอนมืด ร้านมาเพียบเลยค่ะ